ก็ต่อเนื่องนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันหยุดเราก็ มาดูสวนเกษตรของเรานะครับ สวนเกษตรของเรา ก็บนเนื้อที่2 ไร่กว่านะครับ2 ไร่กว่าเห็นไหมฮะอันนี้เป็นนาข้าวนะครับ เรา ใช้ตาข่ายหรือว่าผ้า แยงนะครับ สีฟ้านะครับ กั้นโดยรอบของแปลงเพื่อที่จะไม่ให้ ปลานะครับ ปลาซึ่งเราปล่อยปลาไปแล้ว 4,000 ตัวนะครับ อยู่ในนี้ครับ เดี๋ยวเรา มาชมกันตอนที่น้ำมันแห้งน้ำมันลดนะครับนี่ครับ บรรยากาศ โดยรอบนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ มันจะมี เล้าไก่นะครับ แล้วก็ มีรถโตโยต้านะครับฮีโร่นะครับ เป็นรถประจำตำแหน่งนะครับ ไว้สำหรับ เดินทางมาสวนนะครับ เห็นไหมครับ ข้าว อันนี้เราไม่ได้ปลูกนะครับ มันเกิดจากตอนที่เราถมที่ดินนะครับ ก็จะมี เศษข้าวเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ที่มันตกเรี่ยราดนะครับหล่นอยู่แถวนี้นะครับ เห็นไหมครับ แปลงนี้เหมือนกันครับ แปลงนี้เราไม่ได้ ทำการปลูกนะครับ เราไม่ได้ปลูกหรือว่าหว่านเมล็ด ข้าวลงเลยนะครับ มันเป็น จากของปีที่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้นะครับ อันนี้เราปลูกต้นสักนะครับ ต้นสักเริ่มโตแล้วครับ อันนี้ บางต้นก็จะโต นะครับ เราปลูกต้นสัก ช่วง รู้สึกว่าจะเป็นช่วงเดือน มีนามั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มีนาที่ผ่านมา ต้นสักเริ่มโตแล้วครับ เห็นไหมครับ ข้าวสวยครับเมล็ดข้าวเราไม่ หว่านแล้วก็ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ เราใช้แบบธรรมชาตินะครับ ใส่ขี้ไก่เลยครับ ไก่ที่เราเลี้ยงเราใส่ไปเลย ใส่ลงไปในน้ำตอนที่ฝนตกนะครับ มันก็ไหลลงไป เป็นปุ๋ยอย่างดีครับ อันนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งครับ เห็นไหมครับ ใครมาทำของเราขาดแล้วครับ เดี๋ยวเราต้อง มาซ่อม ครับ อันนี้ก็นี่ครับอีกแปลงหนึ่งครับ ก็น้ำมันท่วมขัง รู้สึกว่าต้นสักจะไม่ชอบน้ำนะครับ บางต้น พอน้ำแช่นานๆก็รู้สึกว่า รากของต้นสักก็จะเน่าลงนะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็ปลูกต้นกล้วยสลับกับต้นสักนะครับ เพื่อที่จะให้มัน พื้นดินข้างล่างมันชุ่มชื้นนะครับ นี่ครับ เป็นยังไงครับอันนี้เป็นสระนะครับสระที่เรา ขุดเอาไว้เพื่อที่จะ เอาไว้ เก็บกักน้ำด้วยนะครับ ไว้ใช้ในช่วง หน้าแล้งนะครับ เราก็ ขุดเอาไว้เห็นไหมครับ นี่แหละครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็ลึกพอสมควรครับ สระของเราอันนี้ก็เราย้ายมาครับเริ่มผลัดใบแล้วครับต้นสัก ไม่ตายครับไม่ตาย กำลัง รัดขึ้นมาใหม่ ต้นนี้จะรอดหรือไม่เนาะต้นนี้ คอยดู ต้นนี้จะรอดหรือไม่รอดไม่น่าจะรอดนะครับเพราะว่าเหมือนรากจะเน่าละ เห็นไหมครับบรรยากาศโดยรอบ ดู น่าอยู่ครับ ตรงนี้ครับตรงมุมสามเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวเราจะ สร้าง กระท่อมนะครับไว้พักผ่อน เดี๋ยวช่วง ให้มัน ลงตัวสักหน่อยหนึ่งนะครับเราจะมาสร้าง อันนี้ก็หลุดนะครับเดี๋ยวเราต้องทำการซ่อมเป็นไงครับ สวนเกษตรของเรา เดี๋ยวมาชมคลิปต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับ